สวัสดีชาว YouTube ทุกคน ฉันชื่อไอรีน อายุ สิบแปด เพิ่งไม่นานก่อนหน้านี้ฉันมีแฟนชื่อชาลี แล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง ชาลีเอาแต่ติดต่อกับแฟนเก่า แต่เขาก็ไม่ได้พยายามจะปิดบังฉันเลย จากนั้นทุกอย่างก็ตุ้ม ฉันหมายถึงตุ้มจริงๆเลยแหละ อืม ตอนนี้ฉันก็เลยไม่มีทั้งแฟนแล้วก็ไม่มีทั้งปัญหาอีกต่อไป และไม่รู้ด้วยว่าต้องโทษใคร ฉันหวังว่าพวกคุณจะบอกฉันได้นะ เอาล่ะ ชาลีกับฉันเนี่ยคบหากันมาประมาณหกเดือนละ ทุกอย่างระหว่างเราก็เป็นไปด้วยดี เขาน่ารัก แล้วก็ทรีตฉันแบบสุภาพมากๆ ส่วนฉันก็ชอบเขามากๆด้วย ในวันธรรมดาทุกๆวันฉันก็ต้องเป็นบ้า เพราะว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยชาลีจะต้องไปที่ห้องแลบของโรงเรียน ทำงานนานมากๆ แล้วก็ใช้เวลามากมายไปกับโปรเจกต์วิชาเคมีที่กินเวลาชีวิตสุดๆ คุณอาจจะถามว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะ ก็คือโปรเจกต์นั้นน่ะมันเป็นงานที่เขาทำกับลิส แฟนคนก่อนของเขาน่ะสิ อืม ตอนนั้นเธอยังเป็นแฟนเขาไง หลังจากนั้นพวกเขาก็เลิกกัน แต่ก็ยังทำโปรเจกต์คู่กันอยู่ ช่วยบอกทีนะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยฉันไม่คิดแบบนั้น ทุกครั้งที่เขาไปห้องแลบ ชาลีจะบอกให้ฉันมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรระหว่างลิสกับเขาทั้งนั้น ไม่มีเรื่องส่วนตัวเลย ทั้งหมดเป็นเรื่องงาน แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ไปทำโปรเจกต์กับคนอื่น หรือว่าเริ่มงานใหม่ไปเลยอ่ะ เขาไม่คิดหรอว่าฉันจะรู้สึกยังไงกับเรื่องเนี้ย เกือบทุกวันฉันจะต้องโมโหฉุนเฉียว แล้วก็เริ่มชวนทะเลาะครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายพอฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป ฉันก็บอกเขาว่าฉันอยากไปห้องแลบด้วย จะได้เห็นกับตาตัวเองว่าที่จริงแล้วเนี่ย พวกเขาทำอะไรอยู่ที่นั่นกันแน่ ชาลีโกรธขึ้นมาเลย แต่ฉันเนี่ยถ้าจะให้พูดเบาๆหน่อยก็คือยังดื้ออยู่ ครั้งต่อมาเราก็เลยไปที่ห้องแลบด้วยกัน พูดกันแบบตรงๆเลยนะ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยฉันรู้สึกโง่เง่าไปเลย ฉันนึกภาพทั้งหมดไว้ยังไงเหรอ พวกเขาจะต้องตรงเข้าหากันแล้วกอดจูบกัน ส่วนฉันต้องเข้าไปดึงเขาออกจากกันด้วยความโมโหหรือไง โง่ชะมัด แต่ตอนนี้ก็ไม่มีทางออกให้ฉันด้วยเหมือนกัน ดังนั้นหลังจากที่ชาลีแนะนำฉันกับลิสด้วยท่าทางอื่นๆ ฉันก็หยิบอีบุ๊กของตัวเองออกมาแล้วก็มานั่งที่มุมห้อง เพื่อที่จะได้มองเห็นพวกเขาได้ตลอด อืม แต่มันก็ไม่มีอะไรให้ดูอ่ะ เขาก็ทำงานอะไรสักอย่างเรื่องเคมีกันจริงๆ แทบไม่ได้คุยกันเลยนานเป็นชั่วโมง ฉันพยายามจะจดจ่อสมาธิกับการอ่าน จากนั้นก็พยายามนับขวดโหลในตู้ของห้องทดลอง แต่ก็ยังลงเอยด้วยการผล็อยหลับไปอยู่ดี ตุ้ม ใช่ เป็นเสียงระเบิดนั่นแหละที่ปลุกฉันตื่น เอ่อ บางทีก็อาจจะไม่ได้ดังเท่าที่ฉันได้ยินผ่านอาการสลึมสลือนะ แต่ก็ยังเป็นเสียงที่ดังอยู่ดี ฉันเห็นไฟและลิสที่ตรงไปหาชาลีพร้อมถังดับเพลิงในมือ ขณะที่ฉันมารู้ภายหลังว่าเธอขอให้ชาลีเทสารเร่งปฏิกิริยาบางอย่างลงในอ่าง แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างขึ้น ฉันไม่เคยลงเรียนวิชาเคมีอะไรทั้งสิ้น ก็เลยแทบไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น และทำไมถึงเกิด แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือลิสน่ะเป็นต้นเหตุ เธอลืมเตือนชาลีว่าสารเร่งนั้นน่ะต้องเททิ้งด้วยวิธีแบบพิเศษ หลังจากเกิดความตื่นตระหนกกันนิดหน่อย สักพักเราโทรเรียกหกหนึ่งหนึ่งและไม่นานรถพยาบาลก็มาถึงพาชาลีไปโรงพยาบาลเราทั้งคู่ก็ไปกับเขาด้วยลิสหงุดหงิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอโทษตัวเองแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาลีแต่พวกคุณรู้อะไรไหมเรานั่งกันอยู่ที่ห้องรอคุยกันและทันใดนั้นฉันก็รู้เลยว่าความหึงหวงของฉันเนี่ยมันไร้สาระโดยสิ้นเชิงแน่นอนว่าลิสต้องเป็นห่วงชาลีแต่เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้รักเขาแล้วอีกอย่างที่เห็นอยู่ได้ชัดในสายตาของฉันเลยก็คือ ลิสเนี่ยทั้งเจ๋งแล้วก็น่ารักมาก ขณะที่ชาลีเข้าโรงพยาบาลลิสกับฉันก็ไปเยี่ยมเขาเกือบทุกวัน ฉันไปเนี่ยเพราะเป็นแฟนเขาส่วนเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ทำโปรเจกต์คู่กันอยู่ในตอนที่ชาลีถูกลวกนะสิซึ่งมันเป็นความผิดของเธอแต่หลังจากผ่านไปสักพักฉันก็ตระหนักขึ้นมาในทุกครั้งว่าฉันไปที่โรงพยาบาลเพื่อพบกับลิสแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเธอในระหว่างทางกลับบ้านพวกคุณเข้าใจฉันไหม แบบเหมือนกับฉันยังรักชาลีแต่ลึกลงไปข้างในฉันก็อยากให้เขาอยู่โรงพยาบาลให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ว่าฉันจะได้เจอลิสทุกวัน ฉันพยายามปิดบังความรู้สึกแปลกประหลาดที่มีกับลิสไว้แต่ดูเหมือนว่าเธอก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรเธอยังกระตือรือร้นที่จะคุยกับฉันแล้วก็กอดฉันบ่อยๆโอบไหล่ฉันและยังไม่ได้รีบปล่อยออกด้วย วันหนึ่งเมื่อเราทั้งคู่อยู่กับชาลีที่ห้องพักในโรงพยาบาลเธอก็แนะนำว่าฉันน่าจะไปที่ห้องแลบเพื่อช่วยเธอทำโปรเจกต์ขณะที่ชาลียังพักรักษาตัว ชาลีก็ไม่ได้คัดค้านนะเขาดีใจด้วยซ้ำไม่มีเรื่องส่วนตัวอะไรเลยมันเป็นแค่เรื่องงาน พอชาลีออกจากโรงพยาบาลฉันก็ได้ซึมซับความรู้สึกที่แบบเอ่อเป็นมิตรภาพระหว่างฉันกับลิสน่ะซึ่งแฟนฉันหลบไปอยู่ตรงพื้นหลังไกลๆที่ไหนสักแห่งในจิตสำนึกของฉันแล้ว เขายังคงซึมเศร้ามากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่ได้สังเกตเลยว่ามีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นกับฉันหรือก็แค่ไม่อยากจะหาคำตอบให้กับมันน่ะแต่ครั้งนี้เมื่อฉันสัญญาว่าจะไปหาเขาที่บ้านและใช้เวลาตอนค่ำอย่างโรแมนติกกับอาหารจีนแล้วก็หนังสักเรื่องที่เขาอยากให้ฉันดูฉันก็เหม่อลอยไปกับบทสนทนากับลิสทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งทำให้ฉันลืมนัดกับเขาแล้วก็ไม่ได้โผล่ไปหลังจากนั้นชาลีโทรมาหาฉันแล้วก็ยอมรับแบบเศร้าๆว่าเห็นได้ชัดว่าระหว่างเรามีบางอย่างพังทลายแล้วและเราก็จำเป็นต้องแยกจากกันสักพัก ซึ่งบอกตามตรงเลยนะฉันเนี่ยโล่งใจสุดๆ แต่แล้วปัญหาอีกอย่างที่เกิดขึ้นชาลีกลับมาทำโปรเจกต์เคมีที่โรงเรียนของเขาต่อและความหึงหวงมันก็กลับมาอีกแต่ครั้งนี้ฉันคงเสียสติไปแล้วอ่ะไม่ใช่เพราะชาลีนะแต่เพราะลิส ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ฉันใช้เวลาในแลบช่วยลิสฉันก็เริ่มคุ้นกับการคิดว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นของเรา แม้ที่จริงแล้วฉันจะย่ำแย่กับเคมีมากจริงๆแล้วก็ทำได้แค่ช่วยลิสในตอนที่เธอทำงาน และตอนนี้ฉันก็เกลียดการเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันมากๆเลย เวลาที่พวกเขาชะโงกหน้าไปใกล้ๆกันเหนือหลอดทดลองจนแก้มแทบจะติดกันเนี่ยฉันก็แทบไม่สามารถปิดบังความขุ่นเคืองได้เลย ครั้งหนึ่งฉันเคยพูดจาแย่ๆกับชาลีด้วยแล้วต่อมาก็มีอีกสุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ทนไม่ไหวแล้วก็เตือนฉันด้วยการบอกว่าฉันเนี่ยมาที่นี่เพื่อช่วยเขาแต่เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันอีกต่อไปแล้วพูดสั้นๆก็คือเขาบอกว่าฉันควรอยู่ให้ห่างจากห้องแลบ ฉันไม่คิดมาก่อนเลยอะว่าจะมีเรื่องแบบนี้ ซึ่งฉันเคืองมากจริงๆนะ แต่พอฉันคุยกับลิสทางโทรศัพท์ในตอนหลัง เธอกลับบอกให้ฉันมั่นใจว่าทั้งหมดอะไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก เรายังไปเจอกันที่อื่นได้ ตอนไหนก็ได้ทั้งนั้น แค่เราสองคน เธอน่ารักมากจริงๆ แล้วอยู่ๆฉันก็รู้สึกอย่างจริงจังว่าอยากเปิดใจพูดกับเธอ ฉันบอกไปว่าฉันรักลิส และไม่ใช่แค่แบบเพื่อน และฉันไม่อาจคาดเดาปฏิกิริยาของลิสได้เลย เธอบอกฉันอย่างนุ่มนวลและแผ่วเบาว่าเธอเข้าใจทุกอย่างตั้งนานแล้ว และนั่นคือเหตุที่เราต้องไปเจอกัน และคิดกันว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ได้บ้าง ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดเนี้ย ฉันมีความสุขมากจริงๆ จากนั้นเธอก็บอกว่าเราควรคิดด้วยว่าจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้กับชาลียังไง เมื่อเธอพูดถึงเขาขึ้นมาเนี่ย ฉันโกรธเลยแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับชาลี แล้วบอกว่าเขาจะทำอะไรก็ทำไป แต่ฉันไม่แม้แต่จะกลับไปคบกับเขาอีก จากนั้นลิสกับฉันก็เลยตกลงกันว่าจะเท็กซ์หากันทีหลัง เพื่อตกลงกันว่าเราจะไปปรึกษาเรื่องทั้งหมดนี้ที่ไหน และเธอก็บอกให้ฉันฝันดี เธอเรียกฉันว่าสาวน้อยที่น่ารัก ฉันดีใจมากแล้วก็เพ้อจนนอนไม่หลับทั้งคืนเลย วันถัดมาเป็นวันอาทิตย์ ฉันตื่นมาตอนเที่ยง แล้วข้อความจากลิสก็ค้างอยู่ในโทรศัพท์แล้ว เธอบอกสถานที่ที่เราควรไปเจอกัน ฉันรู้จักที่นั่นเป็นร้านกาแฟสบายๆที่บรรยากาศโรแมนติกเลยแหละ ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าลิสก็รู้สึกอะไรบางอย่างกับฉัน ฉันเคยคบผู้ชายมาหลายคนก่อนหน้าชาลี และไม่เคยคิดเลยว่าวันนึงเนี่ยจะมีแฟนสาว นี่มันน่าตื่นเต้นมาก ฉันไปถึงร้านกาแฟก่อนเวลานัดสิบนาที แต่ลิสอยู่ที่นั่นแล้ว เธอโบกมือให้ฉัน แต่เมื่อฉันไปถึงฉันก็เห็นว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ชาลีนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม และโอ้พระเจ้า เขาจับมือเธอที่วางอยู่บนโต๊ะ ฉันตัวแข็งทื่อเลย ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ และลิสก็ยังคงยิ้มให้ฉันแบบอ่อนหวาน ยิ้มหวานแบบนั้นขณะที่พูดกับชาลีว่า เอาล่ะ ปล่อยมือฉันได้ละ มีอะไรบางอย่างแปลกๆในน้ำเสียงของเธอ และฉันเห็นเลยว่าชาลีก็ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเหมือนกัน ลิสจึงบอกว่าในที่สุดเราก็ได้มาอยู่ในสถานที่แสนสวยนี้ด้วยกัน เราควรคุยกัน หรือยิ่งกว่านั้นคือเธอมีบางอย่างที่อยากพูดให้เราฟัง เธอหยิบสมาร์ทโฟนของตัวเองออกมา แล้วก็เปิดเสียงสนทนาระหว่างฉันกับเธอที่อัดเอาไว้ ซึ่งเป็นตรงที่ฉันบอกว่าฉันรักเธอ แล้วก็พูดจาแย่ๆถึงชาลี จากนั้นเธอก็เปิดบทสนทนาอีกอันกับชาลี ตรงที่เขาขอให้ลิสกลับไปคบกับเขา แล้วบอกว่าเขาเสียใจที่ทิ้งเธอไปคบกับผู้หญิงโรคจิตอารมณ์แปรปรวนอย่างไอรีน ฉันเนี่ยล่ะ หลังจากนั้นลิสก็ลุกขึ้นและจากไป ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมเธอถึงแน่ใจนักว่าการแก้แค้นที่ซับซ้อนของเธอเนี้ยจะได้ผล และชาลีกับฉันจะต้องไม่อยากเห็นหน้ากันอีก บางทีอาจเพราะนอกจากเรื่องเคมี ลิสก็ยังเรียนวิชาจิตวิทยาได้ดี แต่เธอคำนวณทุกอย่างออกมาได้ถูกต้องเป๊ะเลย หลังจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ชาลีกับฉันก็มองหน้ากันไม่ติดอีกต่อไป ถึงจะพยายามไปก็ไม่มีความหมาย บางทีถ้าลิสบอกเราถึงสิ่งที่เราแต่ละคนบอกเธอทุกอย่างอาจจะดีกว่านี้บ้างก็ได้ แต่ไม่ใช่ หลังจากที่เราได้ยินทั้งหมดนี้กับหู เราออกจากร้านกาแฟไปคนละทิศละทาง โดยไม่แม้แต่จะบอกลาก่อนให้กันละกัน แล้วพวกคุณรู้ไหมฉันยังไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ซะทีเดียว ฉันเอาแต่คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าใครเป็นฝ่ายผิดอ่ะ ฉันคือคนที่ผิด เพราะที่จริงแล้วฉันเป็นฝ่ายหักหลังแฟนตัวเอง หรือว่าเป็นชาลี เพราะว่าเขาก็ควรจะเลิกคุยกับแฟนเก่าหลังจากที่เขาเลิกกันไปแล้ว ไม่ว่าโปรเจกต์ที่พวกเขาจะทำด้วยกันมันสำคัญแค่ไหน หรือจริงๆเป็นลิสคนเดียวที่ควรถูกกล่าวโทษ อย่าเพิ่งลืมว่าเธอทำสิ่งต่างๆ จนแน่ใจว่าชาลีซึ่งครั้งหนึ่งเคยทิ้งเธอไปเนี่ยก็จะทิ้งฉันด้วยเหมือนกัน และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าระเบิดในแลบครั้งนั้นมันเป็นอุบัติเหตุหรือเป็นการจัดฉาก ช่วยฉันหาคำตอบหน่อยนะ เขียนความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องของฉันลงในช่องคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ และดูวิดีโออื่นๆของเราล่ะ บางทีอาจมีคนอื่นๆที่ต้องการความเห็นของคุณเหมือนกัน